โดนไอ้ดุกเล่นงานแล้วเว้ย
ปูครับปู
ปูครับปู จิ้มใหญ่ๆโอ้
ปูครับ ปู
ปูอีปีอีปีอีปี
หนีบมือ
ปูนี่มือครับ
อันนี้ไส้เอาไหมครับปลาซิวครับ
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกเหรอ
ไอ้อยู่ใน
ผลงานวันนี้ไม่ต่ำกว่า5 โลครับผม
ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ่าวบ้านแฟมิลี่นะครับผม
ครับผมอยู่ครับนี่ครับบ่าวบ้านครับผม
บ่าวบ้านครับบ่าวบ้าน
ขืนครับ คนเดิมครับ วันนี้เขาจะมาวิทน้ำป่านะครับผม ในคลองธรรมชาติครับผม นี่ครับ วิทย์ด้วยการใจเครื่องไดโวสูบน้ำเอาครับ ถ้าเอาใจ โป้น้ำมันก็จะเปลืองแห้งเอาเนาะ ตอนนี้เขาก็จะทำการตืดน้ำก่อนครับเพื่อน้ำไหลย้อนมาครับผม
ไม่ได้ทันสมัยแล้วเนาะ
โดนปลาดุกปักมือแล้วเว้ย ยังปวดครับผมพี่น้องครับ
มา
บ่าวบ้านแฟมิลี่
นี่ครับผมท่านผู้ชม
ปูครับปู
ปูครับปู จิ้มใหญ่ๆ ครับผม ตอนนี้เขาก็ วิดน้ำนะครับ จากที่เครื่องดูดมาเมินแล้วก็ น้ำมันเริ่มขุ่นครับผม เป็นขี้เปอะแล้วมันดูดแบบแป้ครับ ต้องใจ๊ก๋ำลังคนละทีนี้ 3 ชั่วโมงเต็มๆ ครับผม ขี้เปอะมันหนืดครับ มันเลยดูดบ่ขึ้น ยังว่านะครับผม จะเหลือคนง่าวไปไหนเนาะ เป็นเขาครับ เป็นคนง่าวอะ
No.
ว่าคิวผมก็
ตัดผมมา ตัดผมไหมอ่ะ ละละ
โอ้ย ครับผมท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เฮารอคอยมา 3 ชั่วโมงครับผม ตะกี้เฮาใจ๊ไดโว่สูบนะครับ พอดีว่ามันบ่แห้ง มันบ่ปอครับผม เฮาก็เลยช่วยกั๋นวิดนะครับผม ถ้ามันบ่แห้งครับ ต๋อนนี้เฮามา
ชม ปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับ
ผมเฮามาฉลองความสำเร็จกั๋นครับ หลังจากตี้รอคอยมานานครับผม
ปลาดุกนักขนาด ปลาดุกครับผม
นี่ครับผม ปลาดุก
ปลาดุกครับ
ปลาดุกนักขนาดครับ เมื่อกี้เล่นมือผมไปละกำแล้วครับผม
นั่นปลาข้อ ปลาข้อ ปลาข้อ
1 นาทีให้ผม
โอ้ เฮ้ยเนาะ
นี่ครับผม
ได้แล้วครับ
ปลาดุกครับ ไซส์งามๆ นี่ โอ้ นี่ปลาดุกใหญ่ โอ้ย นี่ครับ ไอ้ดุกอีกแล้วครับผม โอ้ นี่ปลาหลิมครับ
ปลาหลิม นี่ใช่ไหมครับ ปลาซิวครับ ปลาดุกเหรอ
อยู่ในท่อ อยู่ในท่อ โอ้ ไม่รอด ปลาดุกนาครับ ปลาดุกเมืองครับ อันตรายหน่อยๆ ครับ
ปลาดุกครับ
นี่ครับ เห็นแล้ว
นี่นะ นี่นะ
สลักหน่อยเนี่ย
เอาเลย
ไอ้ดุกทั้งนั้นเลย โอ้ย
ปูครับ ปู ปูหนีบมือ
อีปี อีปี เอา โอ้ย อะไรวะ โอ้ย อยู่ในถุงครับท่านผู้ชม อยู่ในถุงครับ
ลุ้นครับ เป็นปลาไปยัง ลองลุ้นดูนะครับ โอ้ ทำนะครับ ปลาดุกอีกละ
ครับผม ดุกนาครับ
ไหนถอเยอะแยะเลยอะ
โอ้ย ดุก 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 อุ้ย
มันท้าทายลองของครับ มันใส่ถุงมือครับ
นี่ครับ
โอ้ย ปลายังปลาหมอ
ช่อนครับผม โอ้ ปลานิล ปลานิล โอ้ ปลาดุก ใกล้กินแล้ว ไอช่อนครับผม ไอ้ว่าปลาดุกตูนตีนปะ ตามจื้อ โอ้ย ปลาดุกยังเยอะ ความจริงมันจะนักขนาดนะครับผม เนี่ยมันเข้าไปในต่อนะครับ อยู่ในนี้ประมาณ 4-5 โลอะครับผม
ครับ เรามาสุกขึ้นต่อครับ เราไม่ยังขึ้น
อยู่ในห้างน่ะเต็มเลยล่ะ
ดุกอีกแล้วครับผม
เยอะจริงๆ
ประมาณ 5 โลได้ครับผม
อุ้ย ริมครับ เออ อยู่ในนี้แท้เว้ย โอ้ย เนี่ยท่านผู้ชม มันติดอยู่ฮากไม้นี่ครับผม
โอเคครับ ซูมไปแล้ว ซูมแล้ว
ปลาหมอ ไซส์งามๆ ผม เนี่ย
เออ
อุ้ย ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกสองตัว โอ้ย
คนถ่ายก็ปวดเขี้ยวขนาดเนาะ ทรมานจริงๆ ครับ ปวดเขี้ยว
อุ้ย ไอช่อน ไอช่อน
หลังๆ ก้นให้ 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 อัด ก้นให้ นักขนาดครับ ปลาดุก
ดุกอีกแล้วครับ
น่ะ งมแหวนฮะน่ะ มันถึงมี ก้นแหมนี่ ก้นให้โต ตัวใหญ่ ปากต่อเฮ้ย หัน หัน ก้นให้อัน ใบตองหลังให้เลย เออ ใบตูน ใบมันเนี่ย บอนน่ะ
น้ำออกน้อยเทวดี
มันไหลลูกบนมาก็ปิดบนนั่นบ่ ฮะน่ะ
เป็นหูนี่อ่ะ ช่อนครับผม ครับส่วนในเหรียญนี่ปลาเลอปลาไตครับผม ไปดุไปดุ โอ้ย โอ้ นี่ตัว นี่ครับไอ้ลูก ที่มาของคำว่าจับปลาสองมือ ออกมาเลยออกมาเลยอะไรเนี่ย นี่มันแข็ง นี่มันออกน้อยบอก ปลาเนี่ยไปนี่ นี่มันกำน่ะ บอกหูกว่ามันปลาดุกไหม เนี่ยอยู่นี่นี่ของนี่เลยเออ ได้อ่ะ โอ้ย อุ้ยงานนี่เก็ตตะลิมนะ เออเอาไปด้วยปลาดุกพ่นจีบีเก็ตรถน่ะ
ไอ้ลิมไอ้ลิม
เอายับมาได้จกของขี้ถ่าย ได้อยู่ ครับผมท่านผู้ชมครับผม หลังจากที่ผมเขาเสียเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะก็ได้หมดแย่ครับ ล้อเล่นครับผม ป่าอยู่
เดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูครับ ผลงานของวันนี้นะครับดูนะครับผม ไม่ต่ำกว่า5 โลครับ ดูนะครับผม ผลงานวันนี้ไม่ต่ำกว่า5 โลครับผม ดูครับดูครับ
นี่ครับผม very good จอมตดครับผม พอกับไอ้เลย ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับผม ถือว่าคุ้มค่าครับนี่ครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยครับ ใส่ใหญ่ๆครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ พอเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบ่าวบ้านแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม โย่ ไอ้มันบ่าวบ้านอ่ะ เนี่ย น้ำลำไย เย่ ถึงอ้ายบ่ค่อยมีตังค์แต่มีตำรากุยลาบ องค์ขลงควายน้อยและนางจกกินมามาบเธอขาดน้ำลำไยและมันคงหมดสภาพ อ้ายใส่ไปโบกเดี๋ยวอ้ายฮ้อนตองวาบวาบ วันดีคืนดีอ้ายจะไปจอมป่า มันคงจะดี ถ้าไอ้น้องตวยหา มาเจอไอ้น้องและอ้ายจะเลี้ยงปิ้งป๋า ถ้าน้องบ่มาและอ้ายจะปิ้งหื้อหมา ปิ้งหื้อหมาอะไรปะ ตำมันเนี่ยกะ <laughs> เอาฮิว่าเลย เอาที่สบายใจ เพราะหมู่เฮามันบ่าวบ้าน <laughs>